จะชอบอะไรที่มันเก๋ๆเห็นไหมคะ อย่างสูตรเนี่ย ป้าน้องก็จะซื้อเรียบๆ แต่ปกเขาจะไม่เหมือนใครเห็นไหมคะ ปกเขาจะไม่เหมือนใคร สองข้างไม่เหมือนกันนะคะ แล้วป้าน้องก็นำมา เป็นคนชอบนกยูงค่ะ ครั้งแรกก็เพ้น เห็นไหมคะ ก็เอานกยูงมาปัก เนี่ยจะปักให้เห็นก้อนหิน ก้อนหินเนี่ย ปักยากนะคะ จะให้มันมองเป็นก้อนหินเนี่ย ถ้าเผื่อปักไม่เป็น หรือ หรือไม่นั่นมันก็จะไม่ไม่เป็นก้อนหิน อันนี้ก้อนหินแล้วยังเห็นดอกไม้โผล่ทางด้านนู้นด้วยนะคะ เขามีรูอยู่ นี่ค่ะ นกยูงเนี่ย ก็จะขนเนี่ย ขึ้นเป็นขนขนเลยนะคะ เราปักซ้อนแล้วซ้อนอีกซ้อนแล้วซ้อนอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ ปักกว่าจะเป็นตัวได้เนี่ยใช้เวลา สองสามเดือนนะคะ แต่ถ้าเผื่อไม่มีอารมณ์ร่วมปักนะคะ ก็จะทำไม่ได้สวยค่ะ ก็อาจจะนานกว่านี้ ไม่ใช่ว่าใครอยากจะได้ตอนไหน หรือทำตอนไหนเนี่ยจะได้ บางทีจะเร่งให้ทันงานนี้ พอไม่มีอารมณ์ขึ้นมาก็ทำไม่ได้อะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้นกยูงนี่ได้จากเด็กเขาห่อ เขามาฝึกงานที่โรงพยาบาลราชวิถีค่ะ ป้าน้องสอนโภชนาการและโภชนาบำบัดเขา เขาก็ห่อสมุดเข้ามา ป้าน้องเห็น ป้าน้องก็คุยกับเขา หนูหนู อันเนี้ย ไอ้ที่ห่อหนูห่อสมุดมาเนี่ยสวยจังเลย ครูขอซื้อได้ไหม ก็ถามอาจารย์จะเอาไปทำอะไร อาจารย์จะเอาไปปักเสื้อ หรือเพ้นเสื้อ เขาก็ให้ค่ะ เขาก็ให้ด้วยความเต็มใจ เห็นไหมคะ เนี่ยอย่างขาเนี่ย ค่ะ ก็ต้องให้อ่อนแก่ตัวเนี่ย ค่ะ เนี่ยต้องให้อ่อนแก่นะคะเห็นความประณีตไหมคะ เราต้องใส่ใส่ใจลงไป เราก็นึกถึงความเป็นจริงว่าแสงเข้าทางไหน อะไรเงี้ยค่ะ นี่แหละค่ะ คือความละเอียดอ่อน คนไม่เข้าใจ ก็บอกว่า บางคนเขาบอกขอร้องให้ทำให้ พอเขาส่งผ้ามาเนี่ยมันทำไม่ได้ เป็นผ้ายืดผ้าอะไรเราไม่สามารถจะดึงได้ อันนี้เราก็ลอกได้นะคะ เนี่ยป้าน้องยังเว้นข้างๆไว้เห็นไหมคะ เว้นข้างๆไว้เนี่ย เพื่อเราใส่ของเข้าไปได้ค่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเป็นกระเป๋าข้างๆ เป็นกระเป๋าล้วงได้นะคะ เวลาทำอะไรเนี่ยป้าน้องจะคิดละเอียด ป้าน้องถึงชอบ ชอบ คนญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น เวลาเขาจะทำอะไรเนี่ย เขาคิดละเอียดรอบคอบทำมาแล้วใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเต็มที่ค่ะ น้องเขาเป็นภรรยาคนญี่ปุ่นเขาบอกเสียดายจัง พี่เจอหนูช้าไป ถ้าเผื่อตอนนั้น พี่เจอหนูเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วอ่ะ หนูอยู่ทางนู้นน่ะ หนูรู้จักอาจารย์ อาจารย์หญิงญี่ปุ่นอยู่คนหนึ่ง โอ้โห พี่มีรายได้เยอะแยะเลยความคิดพี่เนี่ย เอาไปขายให้เขาแล้วเขาก็จ้างพี่ทำ พี่ไม่ต้องไปขายให้ใครเลย ขายให้แค่เขาก็รวยแล้ว เมื่อวาน นี้เรายังใส่ นกยุงปักมือนะคะ อันนี้เราก็มาเปลี่ยน เปลี่ยนได้ค่ะ เรามี ผ้าที่เราเตรียมไว้อะไรก็ได้ เราก็มาเปลี่ยนได้นะคะ อันนี้มันเป็นสูทค่ะ ไว้คลุม เห็นไหมคะ สูทตัวเนี้ย เราเอาผ้ามาปะ ได้พอเราไปใส่ได้วันสองวันเราก็ถอดเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะ